ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ พบกับ Mommy Tee News นะคะ ปกติเจอกันกับ Mommy Tee News นะคะ ก็จะมีข่าวสารในเรื่องปากเรื่องท้องข่าวเยียวยาต่างๆ แต่ช่วงนี้นะคะเราจะไม่พูดถึงคุณแตงโมนิดาไม่ได้เลยนะคะ หลังจากที่เธอนะคะตกจากสปีดโบ๊ทนะคะ สิ้นชีวิตซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงนะคะ รวมคำไว้อาลัยนะคะ คลิปนี้มารวมคำไว้อาลัยคุณแตงโมนิดานะคะ หลังจากที่ สาม วันที่ผ่านมาได้มีการจัดงานไว้อาลัยให้กับคุณแตงโมนิดานะคะ มีดารานะคะตบเท้าเข้ามาร่วมงานเยอะมากๆ และทุกคนก็ได้มาร่วมไว้อาลัยนะคะรวมคลิปนี้นะคะ Mommy Tee News มารวมคำไว้อาลัยให้กับคุณแตงโมนิดาซึ่งสุดซึ้งประทับใจจากคนในวงการมากๆนะคะ มีใครบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ระหว่างการประกอบพิธีไว้อาลัยตามธรรมเนียมปฏิบัติคริสตศาสนิกชนสำหรับการจากไปของดาราสาวแตงโมภัทรธิดาหรือนิดาพัชรวีรพงศ์ณคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ในพิธีหนึ่งจะมีการกล่าวไว้อาลัยค่ะ ซึ่งนะคะก็จะมีบุคคลในวงการบันเทิงจำนวน สี่ ท่าน ซึ่ง สอง ใน สี่ ท่านแตงโมนิดาให้ความรักและเคารพเปรียบเหมือนแม่ในวงการบันเทิงนะคะ โดยมาเริ่มที่วันแรกวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ผู้กล่าวไว้อาลัยก็คือคุณเอสุภชัยศรีวิจิตรผู้จัดการนักแสดงถึงแม้ไม่ใช่นักแสดงในสังกัด แต่แตงโมก็รักและเคารพพี่เอมากๆโดยคุณเอสุภชัยกล่าวย้อนถึงวันที่ได้รู้จักแตงโม เปรียบชีวิตแตงโมเป็นหนังสือคุณธรรมหนึ่งที่มีทุกคำตอบและอ่านบทกลอนกอดที่เขียนขึ้นด้วยตนเองฝากความรักและความคิดถึงไปยังแตงโมบนดินแดนแห่งสวงสวรรค์ พี่เอได้กล่าวนะคะว่าพี่เอกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน พี่เอทราบดีว่าวันนี้เรามีจุดประสงค์เดียวกัน คือเรารักน้องโม เรามีความรู้สึกเดียวกัน เรารู้สึกถึงการสูญเสียดวงใจของพวกเรา พี่เอไม่อยากมาพูดในวันนี้เลยจริงๆ เพราะเป็นวันที่รู้สึกว่าหัวใจของเราอ่อนแอมากๆ แต่น้องโมเคยพูดไว้ว่าถ้ามีงานอะไรสำคัญขอให้พี่เอได้มากล่าวอะไรให้โมไว้สักอย่างบ้างนิดหน่อย พี่เอก็ขอเล่าเรื่องที่ได้เจอกับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ น้องโมหลายคนสงสัยว่าทำไมพี่เอถึงได้ผูกพันใกล้ชิดกันมากขนาดนี้ทั้งๆที่ไม่ใช่เป็นเด็กในสังกัดเราด้วยซ้ำแต่พี่เอจะมาเล่าตั้งแต่สมัยเจอน้องโมเป็นครั้งแรก คือตอนนั้นพี่เอเป็นผู้จัดการน้องเวียศุกลวัฒน์น้องปูปรายา น้องทาวิน และน้องแตงโมมีโอกาสไปเล่นละครกับช่องเจ็ดสี พี่เอก็ได้รู้จักกับน้องโม ตอนนั้นน้องโมได้อยู่ในการดูแลของคุณวุฒิซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพี่เอ ตอนนั้นตัวพี่เอก็ยังไม่มีเงินไม่มีรายได้อะไรเยอะแยะเราลำบากกันมากินข้าวกันจานละสิบห้าบาทยี่สิบบาทหน้ารามพี่เอมาจากใต้ก็อยากกินอาหารใต้น้องโมก็บอกไปบ้านพี่วุฒิอยู่ซอยรามคำแหงยี่สิบเก้าเดี๋ยวเราแวะกินอาหารใต้กันซึ่งน้องโมจะมางานวันเกิดของพี่เอทุกครั้งที่เวลาเราคิดถึงน้องโมเรามีแต่เสียงหัวเราะและรอยยิ้มน้องโมเป็นคนตลกพูดเรื่องขำๆเวลาเจอพี่เอแซวตลอดเลยค่ะวันนี้พี่เอเลยใส่หมวกมาเพราะน้องโมชอบบอกว่าดูแม่กูใส่หมวกสิดูหมวกแม่สิวันนี้ถ้าน้องโมอยู่ใกล้ๆน้องโมก็คงแซวอยู่ค่ะ พี่เอรู้สึกประทับใจในความดีความจริงใจและความตรงไปตรงมาของน้องโม ต่อมาในวันเสาร์ที่สิบสองมีนาคมหกห้าผู้กล่าวไว้อาลัยก็คือคุณอ้วนรีเทิร์นนะคะซึ่งเป็นนักแสดงและพิธีกร ที่แตงโมรักมาก พี่อ้วนบอกว่านะคะแตงโมเป็นเด็กที่มีความกล้าความอดทนมานะบากบั่นฟันฝ่าอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตลูกแล้วลูกเล่าด้วยความกล้าแกร่งแต่ในขณะเดียวกันแตงโมก็เหมือนดอกไม้ดอกเล็กๆที่น่าทนุถนอมสวยงามสดใส แตงโมเป็นเด็กที่กตัญญูรู้คุณผู้ใหญ่ทุกท่านทั้งในวงการและนอกวงการแตงโมจดจำคำพูดของตัวเองได้ทุกครั้งที่สัญญาเป็นคนมีน้ำใจให้กับทุกคน แตงโมเคยพูดถึงแฟนคือคุณเบิร์ตนะคะว่าตาหนวดเป็นคนน่ารักมากดูแลหนูทุกสิ่งทุกอย่างมองข้ามเรื่องอะไรที่ไม่ดีของหนูหมดคนนี้คือคนที่หนูจะฝากชีวิตไว้ ต่อมาในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคม หกห้า ค่ะผู้กล่าวไว้อาลัยคือคุณออสพิพัฒน์โปรดิวเซอร์นะคะซึ่งคุณแตงโมเคารพรักมากๆและดาราหนุ่มซีศิวัฒน์โชคชัยชรินทร์ซึ่งเป็นนักแสดงที่ก้าวเข้าสู่วงการพร้อมกัน คุณออสพิพัฒน์กล่าวว่าแตงโมตอนนี้คงอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้าเหมือนที่ทุกคนทราบแต่น้องโมยังมีผลงานดีๆที่รอให้ทุกคนติดตาม ชีวิตน้องโมก็เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งให้ทุกคนได้เรียนรู้วันใดที่เราเจอทุกข์เราควรนึกถึงน้องโมน้องโมมีความบริสุทธิ์ใจมีความรักมีความเมตตามีความจริงใจให้เพื่อนเสมอน้องโมรักความถูกต้องและความเป็นธรรมให้กับเพื่อน ต่อมามาถึงคุณซีศิวัฒน์ค่ะคุณซีศิวัฒน์ได้บอกว่า โมเนี่ยเป็นมากกว่าเพื่อนเพราะเหมือนเป็นคนในครอบครัวเพราะเราเติบโตมาในวงการด้วยกันมีผู้จัดการคนแรกด้วยกันรับรางวัลพร้อมกันมีชื่อเสียงโด่งดังพร้อมกัน วันนี้ผมมีความรู้สึกหลายอย่างมีความรู้สึกดีใจและเสียใจไปพร้อมๆกันดีใจที่งานในวันนี้สวยงามเหลือเกินทุกอย่างที่พี่เอพี่อ้ำทำให้มันสวยงามมากๆโมเป็นเป็นผู้หญิงที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผมเสมอเวลาทำงานเพราะเวลาที่ผมได้เงินในช่วงวัยรุ่นผมก็ทำงานผมก็ใช้เงินตามประสา
แต่น้องโมแต่โมเขาจะนำเงินไปให้บุพการี ซึ่งโมเขาเป็นคนคิดตรงๆ อาจจะเป็นคนโผงผางบ้าง แต่มันคือความซื่อสัตย์จากใจของเขา นี่ก็คือรวมทุกคำนะคะที่ไว้อาลัยซาบซึ้งไหมคะทุกคน ยังไงนะคะแอดนะคะก็ขอร่วมไว้อาลัยให้กับคุณแตงโมภัทรธิดา หรือคุณแตงโมนิดาด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจ แต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ทีมีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะ ท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ ห้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ